สาระน่ารู้การเลือกสวประจำปี 2567 ตอนที่ 19 บทลงโทษผู้สมัครมากกว่า 1 กลุ่ม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้พูดคุยความรู้เกี่ยวกับการเลือกสวกันไปในหลายตอนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม รวมถึงกระบวนการในการเลือกสวทำให้หลายท่านคงทราบกันแล้วนะคะว่า กฎหมายได้กำหนดกลุ่มสำหรับสมัครรับเลือกเป็นสวไว้ทั้งสิ้น 20 กลุ่ม ก็เพื่อให้ครอบคลุมทุกสาขาอาชีพ ประชาชนที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม จะได้มีโอกาสสมัครสวได้อย่างทั่วถึงทุกคน โดยผู้สมัครสามารถสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้เพียงกลุ่มเดียวและอำเภอเดียวเท่านั้น แต่จะเป็นอย่างไร ถ้ามีผู้สมัครคนใดสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวเกิน1กลุ่ม หรือสมัครมากกว่า1อำเภอ กฎหมายกำหนดบทลงโทษไว้สำหรับผู้ที่ทำการฝ่าฝืน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 5 ปี ดังนั้นอย่าลืมผู้สมัครสวสมัครได้เพียง1กลุ่มและ1อำเภอเท่านั้น ตอนที่ 20 บทลงโทษผู้ไม่มีสิทธิสมัคร สวัสดีค่ะ จากตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครสวให้กับผู้ฟังกันมาแล้ว สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงบทลงโทษผู้ที่ไม่มีสิทธิสมัคร ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม แต่กลับสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวกันค่ะ การสมัครรับเลือกเป็นสวนั้น ผู้สมัครต้องตรวจดูคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเองให้ละเอียดถี่ถ้วน ว่าตนเองนั้นมีสิทธิสมัครรับเลือกได้หรือไม่ ที่สำคัญผู้สมัครรับเลือกเป็นสว ต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือเคยดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทั้งในระดับชาติหรือระดับท้องถิ่น ก็ต้องพ้นจากการเป็นสมาชิกหรือตำแหน่งทางการเมืองนั้นมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี นอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะสมัครรับเลือกเป็นสวอย่างเข้มงวดนั่นคือ ผู้สมัครรับเลือกเป็นสวห้ามเป็นบิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ดำรงตำแหน่งสส สว ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ผู้สมัครรับเลือกเป็นสวในเวลาเดียวกัน รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งในศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระด้วย ดังนั้นผู้สมัครต้องตรวจดูคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามให้ดี ก่อนที่จะลงสมัครรับเลือกเป็นสว เพราะถ้ารู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกเป็นสว ไม่ว่าจะเพราะสาเหตุใด แล้วได้สมัครไป ตามกฎหมายได้กำหนดไว้ว่า มีโทษจำคุก 1-10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 20 ปี ทั้งนี้ หากผู้ที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม ได้รับเลือกเป็นสว ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่ง และประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่ได้รับมาจากการดำรงตำแหน่ง ให้แก่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วย ตอนที่ 21 รับรองเอกสารเท็จ สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันเราคงจะคุ้นเคยกับการรับรองเอกสารกันมาแล้วทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าทำงาน การฟ้องร้องดำเนินคดี การทำสัญญา หรือการติดต่องานราชการ การเซ็นชื่อ การรับรองสำเนาเอกสาร เป็นสิ่งที่ทุกคนเคยผ่านมาแล้วทั้งสิ้น เอกสารที่ใช้สมัครสวก็เช่นกัน จะต้องมีการลงลายมือชื่อพยานเพื่อรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครสว ซึ่งกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดวิธีการเอาไว้ชัดเจนหรือบังคับว่า การลงชื่อด้วยตัวเองต้องตรงกับชื่อตามบัตรประชาชนหรือไม่ เพียงแต่ต้องทำโดยมีเจตนาที่จะแสดงต่อบุคคลอื่นว่าเป็นลายมือชื่อของตัวเอง หากเป็นการลงชื่อโดยมีเจตนาให้เข้าใจว่าเป็นคนอื่น แล้วทำให้เกิดความเสียหายแก่คนอื่น มีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสาร ดังนั้นบุคคลใด หากไปลงลายมือชื่อรับรอง หรือไปเป็นพยาน ลงลายมือชื่อรับรองเอกสาร หรือหลักฐาน ต้องใช้ความระมัดระวัง ดูเอกสาร ตรวจตราให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนลงลายมือชื่อ เพราะอาจจะมีผลผูกพันทางกฎหมายในอนาคตได้ นอกจากนี้กฎหมายกำหนดโทษเอาไว้ว่า บุคคลใดรับรองหรือเป็นพยานลงลายมือชื่อ รับรองเอกสาร หรือหลักฐานที่ใช้ประกอบการสมัครรับเลือกเป็นสวที่เป็นเท็จ ต้องโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของบุคคลนั้นมีกำหนด 5 ปี